สวัสดีครับ ช่อง แสงคำเตย ชาแนล มาเบิ่ง เจแหลมเก็บถั่วครับ อยู่ให้ยี่นะครับมือนี้ ผลงานเขา ใส่ได้แล้วครับ หญ้าก็งามหมกถั่วก็เกิดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้หมกแตงก็มีนะครับพี่น้องครับ หมกแตงก็มี ใส่เข้าไปแม่ใส่เข้าไปโอ้โห เต็มกำเลย
ว่าไง
เต็มกำเต็มกำตัว ปลอดสารพิษครับ เกิดการคัก ใส่ตะกี้คุ้ยครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี หมกทั่วก็เป็นแล้วหมกฮวงก็กำลังเป็น อีกแค่น้อยก็เด็ดตำขายเนาะ นี่แหละครับความสุข ของเฮา ที่ได้ปลูกไว้ เก็บผลผลิตได้แล้ว ชื่นใจจริงๆเลยดูครับพี่น้องครับ เมืองหมกทั่วเด้อ
ยังไม่แก่หมด มันก็แก่หลาย ก็เลยก็ไม่แน่ค่ะก็ลูกหน่อย
เบิ่งครับเบิ่งเกล็ดแล้วมันเจ็บบักทั่วครับ แต่หน่วยยังไงครับพี่น้องครับ
สวยมากเลย มากเลย ไปปลูกเนี่ย
เจ๊แหลมปลูกเองครับ กับพ่อใหญ่ยนต์ครับพ่อตาครับ
ลูกดกจริงๆ
ดกเป็นแม่แหละ ตามสาวเลย แต่หน่วยงามครับปลูกถั่ว
งามค่ะ
โอ้
มากเลย
ได้การได้การ นี่แหละครับ ความสุขของการ เป็นชาวเกษตร ปลูกผักปลูกหญ้า ตำขายก็ได้ครับ ถั่ว บ่ได้ซื้อแล้วเฮาที่นี่ บักฮวงก็แห้งแพงครับพี่น้องถุงหนึ่ง
สองร้อยหกสิบ
เออมันลงแล้วตอนนี้แตะก่อนสามร้อยสี่สิบสี่ร้อยพี่น้องถุงหนึ่งถุงละสิบโลแค่นั้นน่ะ บักฮวง เดี๋ยวนี้มันลงมากับ ยังถือว่าแพงอยู่ สองร้อยหกสิบถุงละสิบโล แต่ก่อนถุงหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบบาทแค่นั้นนะครับบักฮวง
มากเลย
นี่ครับ
พอได้ยังไม่ยังไม่แก่ มันไว้ไง แต่มันไว้ใหญ่ๆอีกก่อน
ครับ
เดี๋ยวตั้งไม่ทัน ลูกน้อยเต็มเลย
ข้าวโพดก็มีนะครับ ข้าวโพดหวานสีเหลือง
หญ้าเรากำลังสวยเลย
หญ้ากำลังงามครับ อีกน้อยก็สิ ตัด เกี่ยวไปให้ควายได้
หญ้าสวย
นี่ครับ หญ้า จินนี่หรือลูซี่เนี่ย น่าจะเป็นจินนี่นะ นี่ครับแปลงหญ้า
ตกแต่งแซมนะ
หญ้างามๆครับ ควายกินโอ้ยสุดยอดเลย เสียบตะไนละ ครับ แตงก็มีครับ แตง อยู่สานั่นก็จะมีหมัก หมักม่วงหมักฮุง หมักลำไย หมักนาว ปลูกไว้ครับ มีหมักแตงมีหมักพริก มีครบแล้วครับ ที่เขาเอาไปตำขายได้เขาก็ปลูกครับ ปลูกใส่เอง ลดต้นทุนครับพี่น้องครับ ค่าใช้จ่าย แพงหลายกับเขาก็ปลูกเองนี่แหละ นี่ครับหญ้ากำลังงามเลย มันน้ำบ่พอครับพี่น้อง หญ้าเลยเกิดว่าสม่ำเสมอกัน ผมพาลงแปลงหญ้าส่วนนี้นะครับ ข้าวโพดมันบ่งามเท่าไหร่ เกี่ยวออกตัดออกไปให้ควายครับนี่ครับ หญ้าส่วนนี้ก็กำลังงามกันกำลังแตกไปได้ครับพี่น้องครับดู ขึ้นเต็มอยู่ กำลังขึ้นเป็นก่อเป็นก่อ เป็นก่อเลย ครับ หญ้า ใกล้แล้ว ใกล้จะสำเร็จละ ทุกอย่างนะครับบ่ลงมือกับบ่สำเร็จ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตาม หญ้าให้กันละเราต้อง รดน้ำรดน้ำทุกมื้อ รดไปจนว่ามันขึ้นหมดละอย่าไปท้อถอยครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเบิดเฮ็ดหยังก็ตาม ว่าแต่เฮามุ่งมั่นเนาะ ความสำเร็จมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่กับเฮาทุกผู้ทุกคนละครับเป็นกำลังใจให้ นะครับ มันคำหรอเนาะมื้อนี้ มันเป็นระบบโซลาร์เซลล์ น้ำก็บ่ไหลแล้วนะครับ บ่หน่อยนะครับพี่น้องขึ้นมานี่หญ้านี่ บักฮู เอ้ข้าวโพดครับโอ้ผิด เป็นก่อเป็นก่อ โอ้ย ผมเอาซ่อนหญ้าได้เลยเนี่ย ไก่ติด เกี่ยวไปกล้วยได้แล้ว โอ้ทางมันก็ไม่ได้หญ้า ก่อง่ายๆกูนะ นะครับพี่น้อง โพดกำลัง จักสิเป็น ฝักเป็นอย่างหมดบุ แต่ว่ามีแนวโน้มอีกได้ครับ ว่าสิได้กินฝักอยู่ หรือใดหรอวะ นี่ครับเนี่ย
คุณมาใส่
มันพอแล้วมีฝุ่น หลายล่ะ นี่ครับ นี่โอ้ นี่แห้งงามนี่ สวนนี่ เขียว ทั้งหญ้าทั้งข้าวโพด
เอาต้นกันแบบนะคะ
ครับ
ไปเอาซาเล้งมา กินได้ปะ
ฮะ ได้กินได้
ไม่ได้ใส่หนิ
เทได้เลย เทใส่นั่นน่ะขวดน้ำ
แข็งเบิดแล้ว รับไม่หรอก
ปรับแล้ว นี่ครับข้าวโพด ที่เป็นฝักบ่เนี่ยเจ้าของว่า
มันหลังแล้ว
ฮะนี่ที่ตัดเกี่ยวเบิดแล้วบ่ฮะ เดี๋ยวถามพ่อใหญ่กันเพิ่นนิด
ไปถามก็ไป
ไหนเป็นฝักบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายจังหน่อยครับ ควายควายควาย นี่ครับ เสาเฮ็ดของเฟียงบ่ทันแล้ววันไหนครับ เราสิเฮ็ดต่ออยู่ ปวกนี่มันเป็นปวกแค่โอบเท่า แค่เล็มกินเปียกใหม่ครับบ่แม่นปวก เจาะใหม่กินใหม่ ครับควาย ควายควายควาย จะไทกัน ขอขอบก่อน เจ้าศูนย์แปดไปไหนวะ นี่ กำลังที่ออกแล้วเด้อตัวนี้กำลังที่คลอดแล้ว อยู่บ่โดนนี่ท้องใหญ่ข้างไรนี่ สร้างอุดร นี่ สาวเพิ่นตัวแรก กับตัวที่สองอยู่ในท้องครับ งามไม่ได้ลูกเพิ่นก็งามอยู่ กินยามาแล้วมื้อนี้ นี่ครับพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม ร้อยสี่สิบห้าละ เจ้าศูนย์แปดสุดหล่อ สุดสวย หมูสุดสวย <laughs> เชี่ยงครับหมอนี่ นี่ กูหูคน ซ้นกันเล่นทุกเมื่อ เอ้าเอาอีกแล้ว ติดตามกันอีกแล้ว พอเกี่ยวกับโพดอยู่บ่ ตุ้มมันนั่น ออกดอกมันสิเป็นฝักอยู่บ่ ตัดรถตัดเบิดแล้วบ่ มันบ่เป็นแต่เป็นฝักแม่นบ่ เออ เออ จะบ่เอาหัวอาหารมันกินบ่มื้อนี่ มันกินแล้ว หยอกกันอีกละ เอาบ่ทันขึ้นมาเบิดบ่นี่ ควาย ควายขึ้นมาเบิดแล้วบ่ โอ้อยู่ทางปุ่น ข้าวมีเด้อพี่น้อง ข้าว แม่มัน ไก่ที่ออกคือกัน แม่ใหญ่ นี่ก็แม่มัน ไปเสเบิดเนาะกล้วยหน่อยนะ กล้วยหน่อยวันออกข้างนอกอีกหรอบ่
นั่นเด้ ง่วงเห็นบ่
โอ้พี่ โอ้ไปอยู่ข้างนอกเบิดเลยตอนนี้ หาห้องตัวอยู่ข้างนอก คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ ถ่ายบรรยากาศกันเก็บทั่ว เบิ่งแปลงหญ้ากับเบิ่งควายเบิ่งควาย ที่เลี้ยงไว้ นี่ครับ มันอยู่ มันมาว่าท่านเบิดครับพี่น้อง มันลงน้ำก็มีมันท่านขึ้นมา
ลงเรื่องมาทั้งไกลอยู่ มันมาถึงยังอยากก็อยากก็รอ
นี่เที่ยง พ่อใหญ่ พ่อเฒ่าผมนอนนาครับนอนนาเฝ้าควาย นี่ครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแสงคำเตย ชาแนล ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณและก็สวัสดีสบายดีครับสวัสดีครับผม